สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้ผมจะเอาเรื่องที่เกิดขึ้น ร้อนๆเลย แล้วก็ใกล้ตัวมากๆ ที่สำคัญที่สุด ตัวทนายเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย จากการฉ้อโกงครั้งนี้เหมือนกัน เป็นเรื่องของร้านบุฟเฟ่ร้านหนึ่ง บอกชื่อเลยก็ได้ เพราะว่าผมค่อนข้างจะมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละว่าบินแน่นอน ร้านชื่อว่าดารุมะซูชิ ถ้าคนกรุงเทพน่าจะได้ยินชื่อนี้บ้าง เปิดตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากมาย อ่ะ มาดูกันเขาโกงอะไร เกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าเกิดมันโกงจริงๆ มันต้องโดนโทษอะไรบ้าง อ่ะ ผมไม่ใช่ศาล ผมตัดสินไม่ได้ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วแหละว่า นาทีนี้เขาบินแล้ว ร้านดารุมะซูชิ อ่ะ มารู้จักร้านกันหน่อยนึง เปิดมาพักใหญ่ๆแล้วนะ เห็นว่าจริงๆเปิดครั้งแรกตั้งแต่ปี ห้าเก้า หรือไงเนี่ย เราก็ทำธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่น ทำเป็นร้านบุฟเฟ่ปลาแซลมอน บุฟเฟ่ปลาแซลมอน ในราคาคนชั้นกลางถึงคนชั้นล่าง สตาร์ทกันหัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะ สมัยก่อนราคาตอนนั้นอาจจะทำได้ และปัจจุบันล่ะ แซลมอนเนี่ยมันขาดตลาดแล้วก็ราคาดีดขึ้นไปสูงมาก เห็นราคาหมูไหมล่ะ ราคาแซลมอนดีดกว่านั้นอีก หมูนี่ดีดจากร้อยเท่าไหร่ร้อยประมาณร้อยไม่เกินร้อยห้าสิบขึ้นไปสองร้อยกว่าบาท แซลมอนนี่ก็ขึ้นแบบ ผมไม่รู้นะ ผม ผมไม่ได้อยู่ในตลาดแล้ว สมัยก่อนเนี่ยมันอยู่โลละเท่าไหร่ หกเจ็ดร้อยป่ะ ถ้าสั่งไปทำซาซิมิมา ผมสั่งอยู่แปดร้อย ตอนนั้นสั่งไปกินที่บ้าน อ่ะ มาดูราคา สามร้อย บาท ก็ไม่เป็นไร เขาค้าขายได้ก็ไม่เป็นไร supply short ขึ้นมา หาปลาแซลมอนมาขายไม่ได้ ต้องปิดร้านไปช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับมาเปิด คราวนี้ยิ่งใหญ่เลย แฟรนไชส์ผุดทั่วกรุงเทพ เห็นว่ามีออกต่างจังหวัดบ้างแล้วเหมือนกัน ผุดทั่วกรุงเทพ ยี่สิบหก สาขา บุฟเฟ่ปลาแซลมอน สองร้อยเก้าสิบเก้า ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เงินเฟ้อ ต้นทุนสูงแบบนี้ ทำได้หรอ ไม่พอ ยังทำเป็นบัตรกำนัล คูปอง เขาเรียกอะไร voucher voucher ภาษาอังกฤษเรียก voucher ก็คือให้สั่งซื้อได้ในแอปพลิเคชัน โดยมีโปรโมชั่นล่าสุดอยู่ที่หัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง นี่เขาแนะนำมาอย่างนี้เลยนะ อ่ะกดให้ดูแอปพลิเคชัน นี่คือแอปพลิเคชันของเขา ดารุมะซูชิ และก็อย่างที่ท่านเห็นผมมีคูปองเหลือสองใบ ไหนนะ ดูประวัติ อ่า คูปองจะหมดอายุเห็นไหม ผม คูปองผมยังมีอายุอีก ยี่สิบเก้า สัปดาห์ สิบสอง มกราคมหกหก ถึงจะหมดอายุ ผมเพิ่งซื้อก่อนร้านมันปิดไม่กี่วันเอง สัปดาห์นึงได้ ไม่มีเวลาไปกิน แล้วก็จองคิวยากด้วย ปัญ- ปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ราคาคูปอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท บุฟเฟ่ปลาแซลมอน มันทำได้หรอ เนี่ยรวมภาษีอะไรแล้ว สองร้อย กว่าบาท สองร้อยสิบสอง หรอ เออ สองร้อย กว่าบาท รวมภาษีแล้ว โอ้ ราคามันถูก ผมซื้ออย่างไวเลย เอ้ย คือเรา walk in ไง ตอนกินครั้งแรกเรา walk in แล้วก็มีแบบ เพื่อนข้างๆโต๊ะ เออ กระซิบมาว่า เฮ้ย เนี่ย ซื้อเป็น voucher สิ เป็นคูปองสิ เหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฮ้ย ถูกหัวละร้อยเลยว่ะ เอ้า ซื้อ ตัดสินใจซื้อสองใบ เดี๋ยววันหลังจะพาคุณแม่มากิน รอบแรกไปกินกับเพื่อน เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น อย่างที่บอกว่าในยุคข้าวยากหมากแพง เงินเฟ้อ ราคาต้นทุนมันสูง ปุ๊บปิ๊ดปุ๊บปิ๊ด ราคาเนี้ยมันทำไม่ได้ สองร้อย บาท เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า ร้านปิด ร้านปิด แปะหน้าร้าน ปิดเนื่องจากปรับปรุงระบบ ระบบขัดข้อง ปรับปรุงระบบ ปิดหนึ่งวัน ปิดทุกสาขา ยี่สิบหก สาขา ปิดทั้งหมด เอาละ เริ่มมีคนหลั่งไหลเข้ามาโพสต์กันในกลุ่มนี้เป็น อ่ะ ผมแนะนำ ผม ผมเชียร์ให้ เป็นกลุ่มเรารักบุฟเฟ่ คนรักบุฟเฟ่ เขาก็มาเป็นกลุ่ม คือกลุ่มคนที่แบบชอบบุฟเฟ่ก็จะแบบบุฟเฟ่ร้านนู้นมาแชร์กัน ร้านนี้มาแชร์กัน เริ่มมาโพสต์แล้ว ดารุมิ ดารุมะซูชิเนี่ย มันบินแล้วเหรอ ทำไมเขาปิดร้าน ฝ่ายที่ยังเป็น fanboy fangirl เขาก็มาเชียร์บอก เออเนี่ยเขาปิดปรับปรุงระบบนะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิด แต่เริ่มมีข้อมูลหลุดเข้ามาเรื่อยๆ กลิ่นไม่ดีมันออกมาเรื่อยๆ ในตั้งแต่คืนวันนั้นแล้วแหละ ผมผมรู้เรื่องคืนวันนั้นแล้ว ทำงาน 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 เออ แบบชาตินั่นแหละ วันทำงานผมก็ต้องทำงาน ไม่มีเวลามานั่งสนใจพวกนี้หรอก อ่ะ กลิ่นไม่ดีมันเริ่มออก มีคนมาโพสต์ว่าระบบที่ว่าขัดข้องเนี่ย มันคือระบบของชื่อบริษัทอะไรสักอย่างที่ดารุมะซูชิใช้ ซึ่งเจ้านี้ก็ใช้เช่นเดียวกัน แต่ไม่เห็นต้องปิด และถ้าขัดข้องมันต้องขัดข้องปิดทั้งหมด หรือว่าร้านระดับนี้มันต้องมีเซิร์ฟเวอร์แยกแล้วแหละว่า โอเค ถ้าเกิดร้านนี้ปิด ร้านนี้ต้องขายได้อ่ะขัดข้องเป็นล้านๆไป คุณเคยเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นขายไม่ได้กี่ที ผมเคยเห็นขายไม่ได้ครั้งเดียว ตอนไฟดับ ไม่มีระบบคอมพิวเตอร์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต นั่นแหละขายไม่ได้ เอาเป็นว่ากลิ่นไม่ดีมันออกมาอีก มีโพสต์ของผู้ซื้อแฟรนไชส์ออกไปพูด ออกมาพูดว่า ตอนนี้ติดต่อเจ้าของร้านไม่ได้ ผู้บริหารใหญ่ไม่ได้ เพราะร้านนี้ใช้ระบบบริหารแบบเอาศูนย์กลางบริหาร ผู้บริหารรับเงินทั้งหมดและกระจายเงินปันผลภายหลังเป็นรายเดือน อ้าว ติดต่อผู้บริหารไม่ได้ Facebook ของทางร้านดารุมะซูชิ ปิด ปิดเพจ ปิดแบบเปิดเข้าไป ไม่มีเพจนี้อยู่ ลบเพจไปแล้ว ณ นาทีนั้นผมรู้แล้ว ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เรียบร้อย ซื้อมาคูปอง สองใบเสียหายไป สี่ร้อย กว่าบาท มันมีภาษีอะเนาะ สองร้อยเก้าสิบเก้า กับภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย สงสัยโดนแล้วแหละ อ่ะ ไม่เป็นไรรอดูพรุ่งนี้อาจจะเปิดก็ได้ เรียบร้อยครับ วันรุ่งขึ้นเมื่อวานก็ไม่เปิด ไม่เปิด นอกจากนั้นมันมีข่าวหลุดออกมาอีกเรื่อยๆ ยิ่งตามข่าวยิ่งแค้น เออ เขาบอกว่า ไอ้ร้านเนี้ย มันติดค่าแซลมอนซัพพลายเออร์อยู่เป็นเงินมูลค่าถึง สามสิบ ล้านบาท สามสิบ นะไม่ใช่ สาม ล้าน สามสิบ ล้านบาท นอกจากนั้นไอคนที่ไอแฟรนไชส์ร้านเขาเปิดผุดปูว่าแต่เมืองนี่ยี่สิบหกแฟรนไชส์เนี่ยผมไม่รู้ว่า เป็นเจ้าของแฟรนไชส์บริหารเองเท่าไหร่ผู้บริหารบริหารเองเท่าไหร่แล้วก็เขาซื้อมาบริหารเท่าไหร่นะเห็นว่าค่าแฟรนไชส์เนี่ยอยู่ที่สาขาละสองล้าน ถึงสองล้านห้าแสนบาท ยังไม่รวมค่า ตกแต่งร้านยังไม่รวมค่า อื่นๆค่าเช่าร้านค่าอื่นๆ พนักงานขึ้นตรงกับส่วนกลางอย่างที่บอกว่าร้านนี้ขึ้นตรงกับส่วนกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้ทั้งหมดโอนเข้าส่วนกลาง เงินเนี่ยเราจ่ายสามร้อยบาทสมมติกินสองเก้าเก้ารวมภาษีรวมค่าน้ำนิดหน่อยสามร้อยห้าสิบ จ่ายเข้าก็โอนเข้า บัญชีส่วนกลาง ซื้อคูปองก็โอนเข้าบัญชีส่วนกลาง พนักงานบัญชีส่วนกลางคนส่วนกลางมาเป็นคนเป็นคนจ้างแล้วก็ส่งมาที่สาขา สรุปแล้วส่วนกลางดูแลทั้งหมด ให้ผู้ลงทุนจ่ายเงินสองล้านถึงสองล้านห้าแล้วก็เฝ้าร้าน เงินเข้าเขาหมด เพราะฉะนั้นเสียหายกันผู้ลงทุนร้านยัง สาขานี้เพิ่งเปิดเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนไม่น่าพ้นเดือนข้างใกล้ๆบ้านผมเนี่ยสายไหมเอเวนิว และ สาขาอีกหลายสาขากำลังก่อสร้างกำลังจะเปิด เหล่านี้ยังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำโดนเชิดเงินไปแล้วสองล้าน สองล้านห้า ไม่รวมผู้เสียหายที่ตั้งกลุ่มไลน์กันขึ้นมา อันนี้ผมก็เข้าเข้าไปดูความเป็นไปเนาะ คือไลน์กลุ่มเนี่ยมันได้กลุ่มใหญ่สุด ห้าพัน คนต่อกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเต็มไปแล้วอันนี้กลุ่มที่สอง มี สองพัน สองร้อยแปดสิบ คนแล้วสรุปตอนนี้ผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ คนแล้วไม่ต่ำกว่า อย่างน้อยก็ประมาณ แปดพัน แล้วมีกลุ่มที่สามด้วยเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้ว เพราะฉะนั้น เฉพาะผู้เสียหายที่มารวมกลุ่มไลน์นะไอคนที่ไม่รู้เรื่องไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์อีกเท่าไหร่ ผมว่าเป็นหมื่นคน เป็นหมื่น และคนหนึ่งไม่ได้ซื้อใบเดียว ใครแม่งซื้อคูปองใบเดียววะมึงอินดี้เหรอมึงกินบุฟเฟ่คนเดียว เขาก็ซื้อทีละสองใบขึ้นไป บางคนเห็นมากสุดสามสิบกว่าใบ ซื้อไปจัดเลี้ยงหรือยังไงผมไม่ทราบ เอาเป็นว่า บิน ทั้งหมด โอเคเรื่องมันยาวเล่ามาถึงตรงนี้ มีคนสรุปค่าเสียหายมาว่าเบ็ดเสร็จแล้ว มูลค่าความเสียหาย ตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ ยี่ สองร้อยยี่สิบห้าล้านบาท ทำธุรกิจอะไรได้เงิน สองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ภายในเวลา กี่เดือนวะ น่าจะเดือนสองเดือนน่ะ เออ ขายได้เดือนเดียวแล้วก็ทิ้งแล้ว เทแล้ว เพราะมันเพิ่งมาดังมาบูมมาคนแห่แชร์กัน โอเค เอาว่าเสร็จไปค่าเสียหาย สองร้อยยี่สิบห้า ล้าน ตอนนี้ผู้บริหารที่ว่าเป็นศูนย์กลางเรื่องทุกอย่าง มีข่าวลือว่าบินไปดูไบแล้ว อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบ ทุกอย่างคือข่าวลือคือการบอกต่อกัน นะ เอาเป็นว่าบินแน่นอน ไอ้ voucher หรือคูปองที่ผมซื้อก็กลายเป็น คูปองทิป voucher ทิป เอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้ นอกจากอยู่บนเครื่องให้ผมเจ็บช้ำน้ำใจเล่น ทีนี้ ไหนๆ อย่าลืมว่าเราเป็นช่องทนายคุยเพลินไปหน่อย ลืมเข้าข้อกฎหมายได้ยังไง ไอ้แบบเนี้ย มันเป็นกรณีคล้ายๆแหลมเกต จำได้ไหมร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลที่จำหน่ายคูปองกันมากมายเลย ตอนนั้นมีโปรโมชั่นขนาดว่า ตกใบละร้อยบาทเอง โดยมันเป็นไปไม่ได้ ราคาต้นทุนเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่คุณยังขายคูปอง โมเดลเดียวกันเลย ย่อมมีความผิดตามกฎหมาย อาญา ไม่ใช่เรื่องแพ่ง ไม่ได้สัญญาแล้วทำไม่ได้ เพราะว่ากิจการไปต่อไม่ได้จริงๆ ไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้น คุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่า ราคานี้มันขายไม่ได้ แล้วคุณหนี อ่ะ ย้อนไปดูแหลมเกต แหลมเกตโดน ข้อหาอะไรไปบ้าง แหลมเกตเนี่ย มีคำพิพากษาตัวบริษัทแหลมเกตและผู้บริหารสามราย ไม่เอ่ยชื่อ คนละ จำคุกนะ คนละ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ปี จำคุก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ปี คนละทุกคน และปรับอีก สามจุดหก ล้าน เฮ้ย แหลมเกตนี่กลายเป็นกระจอกเลยว่ะ ไอ้ร้าน ร้านนี้ สองร้อยยี่สิบห้า ล้าน อันนี้คิดกันง่ายๆ เพราะอะไร หนึ่ง ผู้เสียหายอย่าง อย่างผมซื้อ คูปองเป็นหมื่นๆคน คนหนึ่งบางทีเป็นสิบ สามสิบ ห้าสิบใบ สองร้อยคูณห้าสิบก็เท่าไหร่แล้ว หมื่นแล้ว ถ้า ร้านแฟรนไชส์ สองล้าน สองล้านห้า ไหนจะค่าตกแต่งร้านยังไม่ได้คิด พนักงานทั้งหมด อยู่ที่ส่วนกลางเป็นคนจ้างเป็นคนจ่าย เดือนนี้โดนบิน ก็คือไม่ได้เงินเดือนทั้งเดือนแน่นอน ทำงานฟรี แล้วก็มีซัพพลายเออร์ก็ไปแปะโป้งมาอีก ไปเครดิตมาอีกประมาณสามสิบล้าน อ่ะสรุปว่ามันก็หมุนอยู่ในระบบเนี่ยผมตีว่าปัดปัดไปกำไรน่าจะเหลือประมาณร้อยล้านดูทรงแล้ว ก็พอจะใช้ชีวิตสบายๆในต่างประเทศ ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน อ่ะมาดูเรื่องแหลมเกต case study เราโดนไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โทษครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ปี ข้อหาอะไรบ้าง ข้อหา มีสามข้อหา ข้อหา ร่วมกันก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิดคุณภาพปริมาณสินค้าหรือบริการ โดยการโฆษณาข้อความเป็นเท็จ ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค และก็มีข้อหา ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง สามสี่สาม และสุดท้ายพรบคอมพิวเตอร์ ไหนๆเราก็พูดถึง เกี่ยวกับเรื่อง เหล่านี้แล้วเราก็ต้องลงข้อกฎหมายนิดนึงใช่ไหมเราข้อเราเป็นช่องกฎหมายนะเราไม่ช่องกินไปบ่นไปเพราะฉะนั้นเราลงข้อกฎหมาย นิดนึง มาตรา สี่สิบเจ็ด ผู้ใดเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพปริมาณหรือสาระสำคัญ ประการอื่นอันเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการไม่ว่าจะเป็นการ ของตนเองหรือผู้อื่นโฆษณาหรือใช้ฉลากที่มีข้อความอันเป็นเท็จหรือข้อความที่มี ควรรู้อยู่แล้วว่า อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด โทษคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้ากระทำซ้ำอีกโทษคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองแสน ถ้าเกิดผิดแล้วมาผิดอีก อันนี้กรณีโดนพิพากษาไปแล้วนะ ไม่เกี่ยวกันนี้ ครั้งแรก innocent สุดๆยังก็ต้องโดนอันบนก็คือ หก หกเดือน ปรับไม่เกินแสน แล้วก็มีประมวลกฎหมายอาญา เรื่องฉ้อโกง ฉ้อโกงไม่มีอะไร เราพูดกันบ่อยแล้วเรื่องนี้ อย่างที่บอกว่ามันหมิ่นเหม่แต่ไอ้เคสเนี้ยมันน่าจะชัดเจนเพราะว่าต้นทุนมันเป็นไปไม่ได้เหมือนแหลมเกียรติ แหลมแหลมแหลมนี่คนเริ่มหลอนเลยนะ สามสี่หนึ่งผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่น โดยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้ง หรือโดยหลอกลวงได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สาม หรือทำให้ผู้ถูกหลอก หรือบุคคลที่สามทำถอนทำลายเอกสารสิทธิ์ผู้นั้น ผิดฐานฉ้อโกงคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นหรือทั้งจำทั้งปรับ และมันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเป็นข้อหาหนักของการฉ้อโกง การฉ้อโกงมาตราสาม สี่สาม ถ้าการกระทำตาม สามสี่หนึ่ง ทำโดยการแสดงข้อความเป็นเท็จต่อประชาชน โดยการปกปิดความจริง ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นมันเป็นโทษหนัก มันถึง คุกมันถึงเป็นพันๆปี คือตอนนั้นแหลมเกตผู้เสียหายประมาณ สามพัน คน ถ้าจำไม่ผิด โชคดีหน่อยไงมันจับผู้บริหารมาขึ้นศาลขึ้นโรงได้ อันนี้มันหนีไปดูไบแล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยจะอะไรแล้ว เดี๋ยวว่าทีหลังอ่ะ มาสุดท้ายพรบคอมพิวเตอร์ พรบคอมมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง เราก็ใช้กันบ่อย ไอ้ฉ้อโกงกับพรบคอมเนี่ยใช้กันบ่อย อย่างที่บอกว่ามันใกล้ๆกันแล้วบางทีมันก็ไปด้วยกันได้ แบบนี้ไง ผู้ใดทำความผิดตามนี้ คุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ หนึ่ง โดยทุจริต หลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์เป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน อันมิใช่การกระทำความผิดฐาน ประมวลกฎหมายอาญา มาวิเคราะห์กันมันมาจากไหน ไอ้พันสี่ร้อยสี่สิบหกปี ไอ้เรื่องเอาความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ จะเป็นโพสต์ Facebook ก็ตาม หรือว่าจะเป็นลงแอปทำแอปขึ้นมาก็ตาม แยกกัน โพสต์หนึ่งทีหนึ่งกรัม ทำแอปขึ้นมาหนึ่งกรัม กรัมนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนเรื่องหลอกผู้บริโภคกับเรื่องฉ้อโกง ต้องนับเป็นกรรมไป อย่างที่บอกว่าหลอกอาจจะหลอกครั้งเดียว โพสต์ครั้งเดียว เหมือนพรบคอมพิวเตอร์ แต่เรื่องฉ้อโกง นับกรรมแบบนับหัว ตอนนี้ผู้เสียหายผมเดาว่าหมื่นคน ก็หมื่นกรรม เป็นผมผมจะโกงแค่ไอ้คนที่เอาแฟรนไชส์ไปเปิดคนหัวละสองล้านห้าดีกว่า จะมานั่งโกงทำไมเนี่ยหมื่นคน ทีนี้ถ้ากลับมาไทยหรือว่ามีทางส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาได้ จำคุกหัวโตไว้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามกฎหมายบ้านเราถ้าจำคุกเกิน ยี่สิบ ปี มันเหลือแค่ ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นเต็มที่ก็ ยี่สิบ ปี แล้วก็ไหนจะพระราชทานอภัยโทษ สุดท้ายเหลือประมาณ สิบ ปีออกมาแล้ว อย่างนี้แหละ มันถึงไม่เด็ดขาดสักที ประหารชีวิตที่รู้แล้วรอดไปเถอะ เก็บไว้ทำไมโลกโลกบางทีอะ เอานะ มันก็เป็นอย่างที่ผมเล่าว่านี่คือความผิดของดารุมะซูชิ ถ้าเกิดข้อมูลที่ผมได้มา มันเป็นความจริงทั้งหมด และผมก็เชื่อว่ามันเป็นความจริงเกือบทั้งหมดแหละ ไม่มีไฟมันไม่มีควัน มันเป็นอย่างนั้น ก็ถามว่าแล้วทนายทำไมไม่ฟ้องเอง ทนายบอกเลยว่าทนายยังขี้เกียจฟ้องเองเลย เงินค่าเสียหายทนายสี่ร้อยใช่ไหม ไปฟ้องหนึ่งผู้บริหารมันหนีเอาต่างประเทศไปแล้ว ค่าฟ้องมันแพงกว่าค่าน้ำมันไปศาล บอกตามตรงว่าถ้าเป็นเคสตัวเองอะต้องโดนกันหลักห้าหมื่นขึ้นถึงจะนั่งฟ้อง ถ้าคนจะจ้างก็ต้องคุยกันหลักแสนขึ้น นี่คือค่าตัวทนาย ไอ้โดนโกงสี่ร้อยเนี่ย เจ็บใจไหมเจ็บใจแค้นไม่แค้น ผมก็แค่ไปแจ้งความแล้วก็ไปลงในสคบว่า เฮ้ยเนี่ยร้องเรียนเราเป็นผู้บริโภคเราโดนร้านนี้หลอก แค่นี้เดี๋ยวให้เรื่องมันใหญ่แล้ว คนเสียหายเป็นหมื่นเนี่ยเรื่องมันใหญ่แน่นอน เดี๋ยวองค์กรเหล่านี้เขาจะไปรวบรวมข้อมูล แล้วก็ทำเรื่องฟ้องทีเดียว มันก็ไม่รู้จะกลับมาประเทศไทยให้ศาลพิพากษาหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เอาเป็นว่าไม่คุ้มฟ้องเอง ทนายไม่คุ้มทำงาน ผมเอาเวลาไปทำคดี ได้คดีละสองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น บางคดีหลักแสนดีกว่า ถึงบอกว่าไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มมายุ่ง เดี๋ยวให้หน่วยงานรัฐบาลรับผิดชอบไป แล้วทำคดี ถามว่าอย่างนี้ทนายไม่เสนอตัวเข้าไปทำคดีให้เหล่าผู้บริโภคเลยล่ะ คุณพี่ทำฐานข้อมูลคนหมื่นคนเนี่ย ผมบอกเลยทำเป็นปี สืบเป็นปี และมูลค่าความเสียหายมันคนละสามร้อย ห้าร้อย พัน สองพัน เฮ้ย ใครเขาจะมาสู้ค่าทนาย ขอคนละร้อยยังไม่เอาเลย เขาเสียหายได้แค่สี่ร้อยเนี่ย เอาเป็นว่ามันไม่คุ้มทำไม่คุ้มเสียเวลา ผมก็เลยดีดตัว เอาตัวออกจากปัญหามา ใช่ทนายก็โดนโกงจริง ทนายสามารถดำเนินคดีได้จริง แต่ดำเนินคดีใครล่ะ มันหนีไปต่างประเทศแล้ว ผมเชื่ออย่างนั้น เป็นผมผมก็หนี ทำขนาดนี้ โอเค ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้มาจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้ายังไงใครโดนโกง โดนมี voucher ซื้อกระป๋องเคยไปกินร้านนี้ เดี๋ยวมาเม้นแชร์ประสบการณ์กันได้มันเป็นยังไง ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทนายทำคลิปต่อๆไป แล้วก็วันนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ